เตอร์ข่าวดีฉันคิดว่า
I think I smoothed things over with the grant committee.
ฉันเอากรรมการจัดการได้แล้วถ้าพรุ่งนี้ก็มาทดลองของ
If Lance Corporal Texador's fitting tomorrow goes well, we should be okay.
เราไป สวย เราก็รอดแล้ว
That's fantastic, Doc.
เจ๋งมากเลยครับ ด็อก
We're back on track.
ผมก็กลับมาที่เดิมแล้ว จังหวะนี้แหละแต่บายที่นาย
Provisionally, as long as our little incident escaped the mayor's attention.
รัฐมนตรีไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยของเราอะนะ
You'll be at the fitting tomorrow?
พรุ่งนี้เธอมาลองงานด้วยไหมได้เลยครับเดี๋ยวไปแน่นอนต้องไปสวยแน่เลย
Definitely. It'll go great. We're gonna change the world, Doc.
เราจะเปลี่ยนโลกด้วยกันนะ ด็อก
I'll settle for not starting any more fires.
ผมจะพยายามไม่ระเบิดใครอีกแล้วกัน <laughs> แล้วมาเจอกันพรุ่งนี้นะปีเตอร์
See you tomorrow, Peter. Here's to a successful day.
มันจะเป็นวันของเราแน่นอน อู้สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะอยู่เจ๊เกิดแล้วนะแล้วก็เป็นเกมของ Spider-Man Remaster กันใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับผมนะตอนแรกว่าจะไปทำ quest เสริมมาแต่ว่าพอทำแล้วแบบ นั่นแหละ มีบทพูดด็อกเข้ามา ก็เลยต้องกลับมาไอ้นี่ฮะรีใหม่อัดใหม่เพื่อที่จะเอาบทพูดด็อกไปลงในคลิปนะครับ ก็ไม่ทำมันเรื่องเปิดพอดีนึงเลยอะแม่งไงบทพูดแม่งจะมีขัดจังหวะอย่างนี้ตลอดเลยอู้หูมาถึงแล้ว
Almost morning.
ใกล้เช้า แล้ว
Mister Lee will be here soon.
อีกไม่นานมิสเตอร์ลีก็ เอาจะมา
I could use a snack.
ฉันว่าจะคนจะทานของรอได้เนี่ย อือหือโดนัทเหรอเปลี่ยนมาจากไหนวะผมเปลี่ยนชุดนะครับทุกคนเป็นชุดที่มันดูเท่ๆหน่อยอะนะ มาแล้วมาแล้วเช้าแล้วมิสเตอร์ลีอยู่คุณอยู่ไหนครับ อืม <coughs> เอออยู่นั่น นี่เอง
Mister Lee's usually in his office now.
ปกติมิสเตอร์ลีอยู่ในสำนักงานเขานั่นน่ะอยู่ที่ออฟฟิศเขาไปทางไหนวะ มีอะไรนะขึ้น ทำไมมันเดินไม่ค่อยขึ้นมันเดินไม่ค่อยไปนี่ไงอะไรขึ้นนะ วิ่งไม่ค่อยไปครับผมไม่รู้ว่าไปที่อะไรนะเนี่ยวิ่งวิ่งจุดวิ่งตลอดเลยอะ แต่ภาคนี้เล่นเป็นปีเตอร์บ่อยมากนะพอเป็นภาพมาแล้วไม่ค่อยได้เล่นเป็นมาเลยดิเล่นเป็นมาน้อยมากเลยแบบน้อยจริงๆอะแต่พอเป็นปีเตอร์เนี่ยเล่นเป็นพีทบ่อยมาก โอ้โอ้ยเดินติดเดินติดนี่ป่ะห้องทำงานเขาอู้ เขาอยู่ใช่ไหมนี่ไงเขาอยู่อยู่นะฮะ คือมาติลี นักนักนัก
Peter,
พีเตอร์ว่าไง จ๊ะ
what can I do for you?
I'm sorry to bother you, Mister Lee.
มีอะไรช่วยเหรอขอโทษที่ รบกวนนะครับ
I have a friend, Mary Jane.
ผมมีเพื่อนชื่อแมรี่เจนเธอเป็นนัก
She's a reporter. She's doing a story on art imports, and she found this piece.
ข่าวเธอกำลังทำข่าวกับ การทำเข้างานศิลปะ และเธอก็พบกับ
Well, she wanted an expert opinion on it, and I know you have a degree.
สิ่งนี้ อยากให้คนเชี่ยวชาญอย่างคุณน่ะ
And this might be the first time I actually get to use it.
ดูหน่อย อ่า เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันอาจจะได้ใช้ มันอ่ะนะ
Let's see what you have.
ไหนเขาดูหน่อยสิมันคืออะไร
Interesting.
น่าสนใจดีนี่
Where'd she find it?
เรื่องมาจากไหนน่ะอ่า
I'm really not sure.
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ
What is it?
ทำไมล่ะมันคืออะไร
A replica of an antique Chinese opera mask.
นี่เป็นการ จำลองหน้ากากงิ้วจีนโบราณน่ะ นะ
I haven't seen one in years.
ฉันไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว หืมทำไมเขา รู้จักดีวะ
This symbol here roughly translates to demon.
ภาษานี้แปลว่าอสูร demon เหรออสูรกายเหรอ
Well, my father
สมัย ตอนฉันเด็กอะนะพ่อฉัน
read me ghost stories with that mask and symbol in it when I was young.
เล่าเรื่อง นี้ให้ฟังบ่อยๆอะ ตอนนั้นมันน่ากลัวมากเลยนะ
Scared the hell out of me.
สมัยเด็กอะเนาะ ปีเตอร์ฟังนะ
Peter, listen. That mask, it's...
ไอ้หน้ากากมันอะมัน ทำไม อะ
It could be connected to dangerous people.
มันอาจจะ กับเรื่องไม่ดีก็ได้นะเว้ย
Mary Jane might want to find a different story.
แมรี่เจนอาจ จะจบไม่สวยก็ได้
Do you think she's in trouble?
คุณคิดว่าเขาก็น่าจะปัญหาเหรอ
I don't know.
ไม่รู้เหมือนกันอะ เหมือนเขารู้เลยว่ะ พูดเหมือนเขารู้เลย
Why take the risk?
ทำไมไม่ลองเสี่ยงด้วยกันล่ะ เหมือนเขารู้เลยบางอย่างอ่ะ พูดอย่างเงี้ย แปลว่าเขาเขาเขามีความรู้กับจีนเยอะมากเลยเขาเป็นคนจีนหรือเปล่าวะ แต่ถ้าเขาบอกพ่อเขาเคยเล่าให้ฟังเป็นสมัยก่อนก็บอกเขาน่าจะเป็นคนจีนปะ
Hey.
เฮ้ย
The symbol inside the mask means demon.
สัญญาณตัวสอดข้างในมันเขียน ว่าปีศาจอะ
It really spooked Mister Lee.
มิสเตอร์ลีก็ดูกลัวมากเลยอะ
Never seen him like that.
ไม่เห็นเขาเป็นงั้นมา ก่อนเลย
He even said you should drop the story.
เขาได้บอกว่าเธอไม่ควรยุ่งเรื่องนี้อีก นะ
Fat chance.
ไม่มีทาง
Do you think Mister Lee knows more than he's letting on?
คิดว่าไม่รู้ ไม่
No, I think he just had a weird flashback or something.
ไม่คิดว่าเขาอาจจะ เห็นภาพ flashback เรื่องประหลาดสักอย่างนึงอะ
I know his childhood was pretty traumatic.
เขารู้ว่าชีวิตวัยเด็กเขาอาจจะไม่ดีมา ก็ได้ใช่ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ
Yeah, makes sense. Demons, huh?
Demon เห รอ
Catchy name.
ชื่อติดหู นี่โอเคเขาเขียน
Okay, gotta get writing.
แล้ว
See you soon.
แล้วเจอกันนะ
Well, that went about as well as I could have hoped.
อ๋อ มันเป็นไปตามที่ผมคาดหวังไว้อะนะ ผมว่ามิสเตอร์ลีรู้สักอย่างหนึ่งเว้ย เขาน่าจะรู้อะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็ได้นะเว้ย ไม่รู้อะผมคิดผมผมรับสมองผมบอกอย่างนั้นอะผมว่าเขาแปลกๆไงไม่รู้อะ เขาดูกลัวๆแบบแปลกๆกันแล้วแบบที่เขาบอกเรื่องอันตรายอะเพราะเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าอาจจะมีอันตรายแน่ก็ได้ แล้วอาจจะได้ฟังของเขาก็ได้นะเว้ยเราไม่รู้ไงต้องรอในเรื่องต่อไปฮะ <coughs> เสร็จแล้วไปกันต่อกันดี กว่า
Got some time to kill before Doc needs me at the lab.
มีเวลา ว่างก่อนที่จะไปหาล็อก ที่
Let's do a little Spidey workout in the city.
ออกกำลังกายสัก หน่อยดีกว่าก็ดีเหมือนกันนะ สำรวจเมืองเหรอ ได้ครับได้ อยากได้ quest เอาไป up ซื้อชุดอะไรพวกเนี้ยแต่ที่ไปไม่ได้นี่ไม่ใช่นะแม่งบทเพื่อนเต็มไปหมดเลยหมดแล้วภารกิจใหม่แล้วเหรออืมโอเค ไหนผมมาแล้วนะสวัสดีวัยรุ่น
You want to fight? It's your lucky day.
โอ้ยอ ย่าต่อยผมสิมันมันกดปุ่มอะไรวะผม ไอแปลว่ามันต้องรอเกียร์เต็มเหรอหรือว่าอะไรถึงจะใช้งานได้ไอปุ่มไอ้น่ะ R L กับ R กับปุ่ม L กับปุ่ม R ไม่รู้อะเล่นไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบฮะ สวัสดีวัยรุ่นทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะมาปล้นหรือไงอืม เอ้ยใครเดี๋ยวมีปืนด้วยเหรอ มานี่ดิปืนคุณอะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะดึงเขาจะดึงปืน เออช่างมันแล้วกัน เออก็พี่ก็พี่ปุ่มเนี่ยชอบเป็นคนกดรัวๆแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย <laughs> ติด เป็นนิสัยแล้วมั้ง
I realize the irony in me saying this,
ไม่รู้ว่าเป็นการมาช่วยไหมแต่ ว่า
I hope you've learned not to hit people.
มันไม่ควรรู้เรื่องที่ไม่ควรทุบตีคนอื่นอะนะ <laughs> สวัสดีอะรอมาเนี่ยสวัสดีครับพีเตอร์
Hello?
Doctor Octavius.
มาโทษเทเวี ยสนะ
Oh, hey, what's up?
เอาเป็นไง ครับ
Lance Corporal Texidor is here for a fitting.
สิบตีจะต้องมาทดลองผลงานผมอะรีบๆไปเลย
I totally forgot.
ฮะหมายถึงไม่
I mean, I mean, I didn't forget, forget.
หมายถึงผมผมไม่ได้ลืมผม
I just,
แค่แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปนะฮะ
I, I'll be there soon.
His tardiness is starting to become
เธอเริ่มมาสายบ่อยๆแล้วนะ
Come on, Parker.
ไม่เอาหน้าปาร์เกอร์เธอดีกว่านี้ได้นะ
You're better than this.
แหมเขาก็พูดถูก
<sighs> Right.
จริงๆแหละ
How did I lose track of time?
นี่ลืมเวลาไปได้ไงเนี่ย ตั้งแต่เลิกกับ เอ็ม เจ หรือเปล่า ไม่รู้ไปดีกว่าฮะไกลเหมือนกันนะเนี่ยอยากมี fast travel จังเลยอะ เอาใครมาป้าเมย์เอาป้าเมย์มาเหรอ
Peter,
ปี เตอร์คุณรีบมาคุยกับ
Mister Lee spoke to me.
ป้าน่ะเขาดูแบบกังวลมากๆเลยอะ
He seemed worried. Are you into something dangerous?
หลานตกอยู่ในอันตรายอะไรอีกปะเนี่ ย
Oh, it's just a story Mary Jane's investigating.
อ๋อมันเป็นเรื่องของแมรี่เจการสืบสวนครับ
Don't worry,
ไม่ต้องห่วงครับ
I'll make sure she's careful.
เดี๋ยวคอยระวังหลานให้เธอเหมือนกัน
Please tell me you two are back together.
บอกป้าดีๆนะว่าพวกเธอกลับมาครบ แล้ว
We're talking again.
เราก็กลับมาคุยกันอีกแล้ว นะป้าค่อยๆนะค่อยๆไปกันไปผ
Baby steps. I hope I didn't upset Mister Lee.
มว่าผมจะไม่ทำให้คุณเสียลมเสียนะเขาแค่กังวลน่ะ
He's just concerned. I was actually touched by how concerned.
จริงๆป้าก็กังวลเหมือนกันนะ
I
ป้ารู้ว่าเขาเหมือนหลานมากๆเขาทุ่มเทกับการช่วยเหลือคนอื่นอะไรพวกนั้นนะนะ ป้าเลยคิดว่า อ่าหลานเลยไม่นึกเขาเขาอาจจะหลานเป็นตัวเองตัวเองดีก็ได้เป็นเด็กกำพร้าแล้วนั่นน่ะ
Well, the admiration's mutual.
ความชื่นชมซึ่ง กันและกันแหละนะ
You got a good boss, May.
มีเจ้านายที่ดีนะป้าจะบอกเขางั้นนะ รักนะหลาน เออเขาจะรับป้าให้ผมแบบ หยุดให้ผมได้ห่วงใยธรรมดาเลยเอาตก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 ตึกตกตึกให้ผมได้ห่วงใยธรรมดาได้ไหมป้าคือผมขี้เกียจไปอ่ะ
Nearby units advised. Witnesses called in a
<laughs> ไม่สนใจวอลละเข้าไป งานก่อนแล้วกันนะเรื่องงานสำคัญกว่าจ้างหัววงวอลไปแล้วกัน อ้าว
How does it work?
มันทำงานยังไงครับเนี่ย
Just like a natural arm.
ก็เหมือนกับแขนทั่วไปแหละนะ
You think of what you want it to do,
แค่คิดสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็
and...
เขาลองกับคนเราเว้ยอันนี้เป็นคนน่าจะคนพิการแขนครับ มาลองอย่างนี้มันจะได้เห็นภาพมากกว่าไง เฮ้ย เฮ้ย
Yes.
เจ๋ง
Hey,
เฮ้ย
hey,
เฮ้ย
what do you think you're doing?
คุณทำอะไรเนี่ย
This site's been declared a safety hazard.
พื้นที่ราชการประกาศเป็นที่อะไรเดี๋ยว เฮ้ย
Stop that right now!
หยุดเดี๋ยวนี้
This is highly sensitive equipment.
นี่เป็นอุปกรณ์ที่บอบบางมากเลยนะเว้ย
That's it. I'm calling the mayor's office directly.
พอกันทีติดต่อนายกรัฐมนตรีโดยตรงละ
Peter Parker,
ปีเตอร์ปาร์เกอร์อ้าวนอร์แมนเป็นไง
how the hell are you?
บ้าง
Speak of the devil.
พูดแม่งก็มาเลยนะ
Mister Osborn.
คุณออสบอร์นก่อนที่เธอ
Oh, please. How long have we known each other?
รู้จักกันมา นานแค่ไหนแล้ว
It's Mister Mayor.
มาเรียกจะมีเตือนรัฐมนตรีเนี่ย
It's Norman.
แค่นอร์แมนนอร์แมนก็เพียง
Norman!
พอแล้ว
Norman, what do you think you're doing?
นอร์แมนนายคิดว่านายทำอะไรเหรอฮะ
The grant agreement you signed has strict safety provisions.
เสียก็ลงในลง นามน่ะหมดแล้วด้านความแบบปลอดภัยมัน ต่ำอะนะ
This isn't your first violation.
อันนี้เป็นครั้งแรกที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายละเมิดข้อตกลงด้วยอะนะ
Those were excused.
เออ มันก็ได้รับความเหมือนตัวฉันเองอะนะ
By me. We should have confiscated this equipment long ago.
ควรจะ ยึดอุปกรณ์มานานแล้วด้วยซ้ำแต่แต่ฉันทำนี่ได้แล้วนะ
But, but I've had a breakthrough.
Thank you for your great service to our country.
ขอบคุณที่รับใช้ ชาติ ฮะ
These folks will escort you to Oscorp Robotics, where you'll receive the latest in prosthetics.
คุณมริยา ปาคุณไป ออสบอสครับโรบอท ที่นี่คุณจะแขก เทียมล่าสุดโดยไม่ค่าใช้จ่าย
No charge.
This isn't about safety infractions, is it?
นี่มันละเมิดความ ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
I'm trying to help you, Otto.
ฉันแค่พยายามช่วยนายนะออโต้
You're free to continue your work
นายมีสายทำงานของนายต่อแต่
in a secure environment.
ในซอกวอลที่มันปลอดภัย
At Oscorp.
ที่ออสคอป
You always were the smartest guy in the room.
ก็เป็นคน ฉลาดเสมอเลยนะนายเนี่ย เพราะสอง คนนี้ไม่ถูกกัน
You haven't changed a bit.
มึงไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
Neither of you.
มึงก็เหมือนกันนี่
Hey,
เฮ้ยปีเตอร์
Peter. Harry will be coming back from Europe early next year.
ช่วงเราปี ที่จะกลับมาจากยุโรป แล้วนะบางทีพัฒนา
Maybe the two of you can start that business you always talked about.
อาจจะเริ่มธุรกิจกันได้ แล้วนะ ที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะ
This
นี่
is opportunity knocking.
เป็นโอกาสที่ดีเลยแหละนะว่าไหมเก็บกวาดด้วย เจ๋งไปเลยมากวนงานอีก
Easy, easy,
ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
easy.
เวียนแล้วไง
They didn't take everything.
พวกเขาไม่ได้เอาทั้งหมดนี่
Maybe we could start over.
เราอาจจะเริ่มใหม่ก็ได้
Peter,
พีเตอร์
there's no we.
มันไม่มีเราอีกแล้ว
Without the grant from the city, I can no longer pay you.
ถ้าไม่ได้การ ได้จากเมือง ฉันก็ไม่มีเงินมาจ่ายให้นานแล้วอ๋อตกงาน อีก
I need some time to think.
ต้องการเวลาคิดสักหน่อยแล้วล่ะ เวร ละ
If I were you,
ถ้าฉันเป็นเธอ
I'd look for a new job.
หางานใหม่จะดีกว่านะ โหตกงานอีกแล้ว มรสุมชีวิต เวรจริงๆเวรของกรรม เยี่ยมไปเลย
Wish I could do something to help Doc.
หวังว่าจะทำอะไรช่วยเขาได้บ้างนั้น เนี่ย
Maybe call Harry.
ช่วยโทรหา ลี่
Ask him to talk to his dad.
ขอเขาช่วยพ่อเขาดีไหมนะ
No.
ไม่
Norman never listens to Harry.
โน แมนไม่เคยฟังสิ่งที่แฮร์รี่พูดอยู่แล้วนี่
Even tried to kill funding for his research stations.
แม้นั่นที่เขา ทุบเพื่องานวิจัยเขาก็ไม่เคยสนใจเอ้ย
Hey, one of those stations is nearby.
ที่อย่างนี้ใกล้ๆนี่เห็นด้วย
Should see how they're doing while Harry's in Europe.
คือดีกว่า ว่าเขาทำอะไรได้บ้างระหว่างที่แฮร์รี่อยู่โลก
Must be some way to help Doc.
คงมันมีลักษณะที่ ช่วยด็อกได้ดิ
I'll think of something.
ฉันคิดว่าถึงบางอย่างแล้วล่ะ โอ้มาถึงแล้วเร็วจังเลยใกล้เหมือนกันเนี่ย
Harry left me a message about these before he left for Europe.
แฮร์รี่ ฝากข้อความให้ กับเรื่องที่ก่อนเขาไปที่ยุโรปมินา
Pete,
เฮ้ยพีท
hey, I need a favor.
อยากให้ช่วยอะไรสัก หน่อยอ่ะโครงการ
My mom's pet project was research stations that could benefit the public.
ส่วนตัวของแม่ฉัน ที่เป็นสุดใจมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะต่อส่วนรวม อ่ะ
I launched them, but
ฉันก็เป็นคนดูแลมัน เองแหละแต่ตอนนี้ฉันอืม
now that I'm away,
ไม่อยู่แล้ว อะนะ
Oscorp's gonna shut them down unless they prove their value.
เอาเราจะปิด โครงการพวกนี้แน่ๆถ้าเราไม่ พิสูจน์อ่ะ
I was hoping you could watch them.
แล้วก็ให้นายช่วยดูมันให้หน่อยอ่ะ
I left details in each one.
ฉันที่ละเอียดไว้หมดแล้วข
Thanks, man.
อบใจมากนะ เพื่อน
As long as they're here, it's
หาที่มันยังอยู่มัน ก็เหมือนส่วนหนึ่งของแม่ฉันอ่ะนะ
like a part of my mom is too.
อืม
Well, it's not gonna pay the bills, but
โหมีเยอะมาก
it sounds like it means a lot to him.
มันไม่ แต่กติแต่ผมว่าจะมีความหมายกับเขามากๆ เลยนะ
I'll do what I can to help.
จองดูฝรั่งทำอะไรได้บ้าง อืมเยี่ยมกันเนี่ย <coughs> อะไรอ่ะ อ่าคว้าหมอกควันเหรอ มลพิษเหรอฮะนั่นเป็นเรื่องมลพิษนั่นไหนเงี้ย
I've got a couple stations measuring air pollution.
ฉันมีสถานที่สองจุดที่ตรวจวัด มลพิษอากาศกินได้อันนี้เรา
The idea is to catch the elements or contaminants before they reach toxic levels.
คือตรวจจับเออมันเรียกว่าอะไรนะอ่าอ่านไม่ทันเมื่อ กี้แต่ที่เพื่อนเราแบบพิเศษมันไป
Between you and me,
มาใช้กับ นายนะ
I think Oscorp wants this to fail because it might show
ก็กรอบว่าการไอเดีย มากเพราะมันอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะก่อมลพิษก็ได้
The amount of polycyclic hydrocarbons in the air is way too high,
มันไม่ก่อ โอ้โหเขาไปเราใส่เยอะมากเลยเนี่ย
and rising.
ค่อยสูงขึ้นอีก
If it keeps getting worse, people could die.
ถ้ามันแย่กว่านี้พวกคุณอาจจะตายได้เลยนะ มลพิษเนี่ย
Particles are concentrating in trouble spots,
อนุภาพรวมตัวกัน มีจุดมี ปัญหาเหมือนกลุ่มหมอก
like mini clouds of smog.
กลุ่มหมอก
I'll swing through them and get samples, then trace them to the source.
เมฆ เก็บตัวอย่างเหรอโอเคได้ เมื่อกี้เสียงหลงด้วยประเด็น ซ้ายใช่ไหม โอ้โห ต้องขึ้นตรงนั้นนะเฮ้ยผมไอ้นี่ผิดจะยิงใหญ่ขึ้นบนอ่ะ มันเราต้องขึ้นบนใช่ไหม มาผมวนมาใหม่แล้ว ไหน
Nasty as they are, I gotta swing right through those clouds.
ที่นั่นนักใหญ่ใช่ไหม ต้องโหนยาผ่านหมอกพวกนี้เนี่ย ทำไมมันใหญ่แม่งไม่ค่อยออกวะผมกดโหนนะแม่งไม่ค่อยไป ผ่านหมอก
For these clouds to be visible to the naked eye, the level of toxins must be up there.
ยัง มีอีกเหรอ toxic สารพิษมันเยอะมากๆเลยแน่เลยผมว่า ไหนวะตรงไหนวะบนหัวเราเหรอ ไหนอะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วสวัสดีจ้าหมอกเดี๋ยวไม่โดนเหรอ ใหม่ดิมาใหม่ดิ
And gotcha!
อ่าได้แล้วเจ๋ง หูมี quest ได้ทำเยอะเลยเว้ยภาคเนี้ยเยอะกว่าภาคใหม่ภาคใหม่นี่แม่งเหมือนไปแค่ภาคเสริมเองอะ แต่เต็มเรื่องที่หาย ไป
I'm getting some good stuff.
แต่ กำลังดีขึ้นแล้ว
Well, good samples of bad stuff anyway.
ใกล้เวลาหมดแล้วผมว่า โอ้ยยังมีอีกเหรอ เยอะจังอะนะ ข้างบนข้างบนข้างบนหมดเหรอ ไหนวะ โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหหมุนยากจังเลยทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นตึกก่อนกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยลงมา ไป โดด มาผมมาเก็บแล้วนะ
Got it.
ได้แล้ว สุดความเต็มเลยปีเตอร์ไหวปะเนี่ย อู้หูข้างหน้านี่แหละเอ้ย อย่าตามกว่านี้ผมขี้เกียจขึ้นใหม่ แม่งเอ้ยขวนไปยากชิบไปเลยผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แหละผมตอนต้องกลับไปวอร์มหลังมือแล้วเล่นหลังมือที่หลังไม่อ่ะไปหมดแล้วสมองสมองคิดไม่ทันแล้วตอนนี้ถือมันอะเออได้ละ
Oh,
โอ้ยมลพิษ
feels like I'm breathing from a tailpipe.
แม่งเหมือนสูดในท่อลงไปเสียรถเลย แย่กว่านั้นอีกนะทั้งนั้นนะ นู่นไงนู่นไงเจอเจอละ โอ้โห มา แล้วมาเก็บ
I must be freaking these people out.
แล้วมีอีกเหรอ
Well, what else is new?
มีอะไรมาอีกอะฮะ มีเยอะจังวะ เยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหแล้วขึ้นสูงด้วยประเด็นน่ะอ่าขึ้นตึกก็ได้มา โอ้โหมาเอาหมอก
Huh.
เออ
The toxins coming from two types of cars
ไม่จะหลอดรถคัน นั้น
and a faulty smokestack.
แล้วปล่อยไอเนี่ยมุดต้องไปถ่ายรูปเก็บมาหน่อยละไหนวะ
I better get photos.
อ๋อตรงนู้น โอเคขอกลับแป๊บ โหมันจะสองแอเรียเหรอ ดูแล้วเปิดใช้งานกล้องเปิดเป็นครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงเวลาใช้กล้องขอเวลาแป๊บนึง ถ้าภาคนี้ซาแอร์เขาแอร์ซับมันมันไม่ใช่ภาษายากนะเว้ยผมบอกเลยผมไม่จำเป็นต้องใช้ซับไทยก็ได้นะผมแปลเองได้อยู่แล้วแต่แม่งพอใช้ซับยากปุ๊บมีปัญหาอีก เอ้ยกด ผิดนี่ไงได้แล้วมีเจ๋ง
Great light on that.
แล้วก็นู่นตรงนู้นอีกไปฮะไปร้อยกว่าเมตรเลยเหรอ ฮู้ฮู้ ไหนวะไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าฝั่งหนึ่ง ฮู้ฮู้ผมมาแล้วนะ นี่ไหนอ่า ดีที่เองถ่ายด้วย สบายใจเสร็จแล้วใช่ไหม หืมเสร็จหรือยัง อ๋อมีอีกเหรออ๋อถ้อยเสียโอเค
Best smokestack picture I ever took.
บอ เรียบร้อย
The Department of Environmental Protection will take it from here.
จากนี้กรมก็สิ่ง แวดล้อมคงต้องจัดการละ
Maybe I should make a green spider house in birthday.
ฉันน่าจะลองทำมาแล้วชุดแมงมุมสีเขียว <laughs> โอเคนวิจัยได้มาแล้ว ขอบคุณครับ
Well, Harry's Station just stopped a public health crisis.
ฟาเดียรีบเพิ่ง หยุดวิจัยสาธารณสุขเอง
Oscorp's gonna have a hard time arguing it's not useful.
เอาสมองจะระบาดใจที่เสีย มันไร้ประโยชน์ไหม อะไรอ่ะเปิดใช้งานสาวระวังเพื่ออ๋อ อันนี้มันเป็นส่วนเสริมอะไรอ่ะเราต้องไปไหนอ่ะ อ้าวอยู่นี่มาสไปเดอร์แมน
Spider-Man, Shocker has escaped, and now he's robbing a bank on East thirty-first.
ช็อกเกอร์หนีไปแล้ว ปล้นธนาคารอีกแล้วเหรอ
What happened?
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
I thought he was behind bars.
นึกว่าก็อยู่ในคุกแล้วพี่
He was,
ก็โดนอยู่แล้วล่ะนะแต่
but one of the guards just walked up to his cell and released him, then gave him his suit back.
ว่าตอนไปเข้าคุกเนี่ย ออกไป เดี๋ยวผู้คุมเอาชุดให้เขาด้วย เหรอ
I knew Shocker was working for someone.
ฉันรู้ว่าช็อกเกอร์ยังไงแค่บางคน
What did you get out of the guard?
แล้วได้อะไรจากยาพวกนั้นบ้างอะ
Wish I could ask him, but he's dead.
อยากจะถามอยู่อะแต่ตายไปหา ไปละ
Whoever made him release Shocker didn't want any loose ends.
ใครเรา อยู่เบื้องหลังป่ะช็อกเกอร์เขาคงไม่ให้เราสอนถึงตัวได้บ้าเอ้ย
Damn.
Looking at the security footage, the guard was in some kind of trance.
เดี๋ยวก็จะ ผิดเจ้าที่เหมือนจะตกในภวังค์บางอย่าง ฮะ
And it might have been the lighting, but it looked like his eyes were glowing.
แล้วจะเห็น แสงที่เหมือน ตัวตาก็ไม่ประกายด้วย
Well, that's creepy.
คนลุกเป็น บ้า
Okay, I'll see what I can get out of Shocker when I get to the bank.
โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าจัดการอะไรได้บ้างนะ ไอ้นี่เปล่าวะเดมอนปะ เหมือนไอ้พวก demon พวกนั้นน่ะที่ไปปล้นไอ้นั่นน่ะปล้นเอาเอกสารน่ะใช่ป่าวะเกี่ยวกันปะ อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้มั้งช่างมันแล้วกันนะ เราก็เปิดเปิดเนื้อเรื่องที่เล็กน้อยก็ได้มาแล้วโอ้ย ต้องสู้ปะเนี่ยโอ้โห คือ
Herman!
เฮอร์แม น
Long time no see.
ไม่ได้เจอกันนานเลย นะ
Hey, I'm no lawyer, but, uh,
เอ้ยไม่ใช่นานนะแต่ ว่า
pretty sure that's a parole violation.
ก็เรามาจะว่านั่นคือการละเมิดทันบนอ่ะนะ <laughs> โอ้โห โอ้ยโอ้ยมาเจ็บไปเหมือนกันนะ ออกแป๊บ
Oops, guess we're stuck in here for a while.
โอ๊บ ดูมาเลยติดในนี้ นะสักพักหนึ่งอ่ะอยากเล่นตบแปะกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตบแปะไม่เหรอ
Want to play twenty questions? No? twenty thumb wrestling.
ไม่ปั้มนิ้วก็ได้นะ เดี๋ยวโอเค
Okay, face punch it is.
ต่อยก็ได้ต่อยไม่โดนด้วยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
Yeah.
อือเจ็บแผลเลยปีเตอร์
Whoa,
ว้าว
your gauntlets are all digital now, aren't they?
ถึงมึงแบบดิจิตอลเหรอ แล้วแต่มึงเลยอยากสู้ไหมงั้นมา โอ้เดี๋ยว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 คุณพี่ก็กับอะไร นี่พวกแต้มรอเมื่อไหร่จะได้
Can't wait to put you back behind bars so we can talk science.
ขังนายแล้วคุณเรื่องวิทยาศาสตร์อะนะ ก็ จริง
Remember our first fight?
เดี๋ยวอะไรอะ ชุดก่อ
Me so young and stupid, you just
ออร่า
stupid.
โอ้ย แก่พามเยอะไปแล้วเออ
Well, that's a matter of opinion.
จริง เห็นด้วย เราต้องทำอะไร
I mean, are there any standard metrics for how much talking one should do?
กดผิดกด ผิดอ๋อมันต้องกดค้าง
And who defines?
ใช่ปะใช่
Now I can do some real...
อีละชัยมาสิสวัสดีครับ
Why are you doing this, Herman?
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอย่างนี้ทำไมนะเฮอร์แมนแล้วจะไม่ทำพวกแม่งก็จะฆ่าฉันใครวะ สวัสดีเฮอร์แมน โอ้ย
Coming your way.
นี่แน่รับของครับพัสดุมาส่งครับ อย่าลืมเซ็นพัสดุรับด้วยนะครับมันมาอีก เกาะ
You come clean, I can help you.
แล้วเก็บกว่าฉันจะมาช่วยได้นะ อยากจะช่วยฉันที่ดีเหรอไอ้ก็เอาเงินมาฉันสิโว้ย
Sorry.
รอดีนะแต่ว่าแต่มันไม่ได้เพราะถังกูแตกกันนะ เออใจเย็นเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ไอ้นี่ก็เกี้ยวกาดจังเลยนะฮะ เกี้ยวกาดมาจากไหนเนี่ยไปโกรธใครมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดหมดกล้องเฉย โกรธกูหรือไงเอาอะไรอะคาซีน อู้ มาแล้วถีบเขาเลยนะ อู้ดึงมือมา หน่อยปัดมือหน่อย
You know, people don't use banks anymore.
รู้ไหม คนก็ไม่ปล้นธนาคารกันแล้วนะทุกวัน เนี้ย
You're lucky you found actual cash.
นี่นะนี่นายเจอเงินสดอะ
If you really want to rob banks,
ถ้านายอยากปล้นธนาคารสักอย่างอะก็ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะใช้แบบไอ้นี่วะ
try day trading. It's all the rage.
ลองเล่นดูสิน่าจะติดใจจริงเหรอวะทำไมนี้เขาแบบไม่พกเงินสดกันแล้วดิเดี๋ยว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 
Oh, no!
ไม่นะแย่ละโอ้โห
Oh, come on, Herman!
โอ้ไม่เอานะเออแมน
If you tell me who you're working for, I can help you cut a deal.
แล้วบอก ใคร ใครทำไงใครช่วยได้นะ ถ้าฉันพูดก็ตายสิวะ เพราะมันนี่โอ้โหพอบอกมาแล้วความลับทางราชการเหรอจ๊ะ รอของฮะรอของหล่น ถ้าของไม่หล่นนี่ไงนี่มาแล้วมาแล้วมาเฮอร์แมน
Cat!
พัสดุมาส่งครับรับนะเซ็นรับด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปส่งคนที่อื่นต่อขอรีบๆแล้วกันนะช่วยเซ็นหน่อย
You're freaking me out, Herman!
แล้วนั่นไม่ใช่เป็น เดี๋ยวทำไมหลุดวะ
Not like you to be afraid of people.
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้หลุดเองอะ มือที่พับมาจอเฉยๆเป็นอะไรครับเมื่อกี้แต่ช่างมันแล้วกันต่อเลยละกันนี่ไงเดี๋ยวนะพวกมันหน้ากากเหรอ
Did you say masks? These mask guys!
พวกหน้ากากพวกนั้น
What do they want the money for?
ต้องการเงินมาทำอะไรวะอ้า ไม่รู้ไม่สนโว้ยสการเมื่อไหร่กูหายไปเองแหละ ผมว่าเขาได้ทำงานกับพวกกลุ่มหน้ากากทีนะ กลุ่ม demon ปะเขาเล่น demon ปะกลุ่มนั้นอะ แต่เย็นไอ้หนุ่มอย่าพึ่งนี่ก็เกี้ยวกาดจังเลยเอ้ยโอ้โห เลือดผมจะไม่มีแล้วเนี่ย ใจเย็นนะเฮอร์แมนโอ้ย นี่มึงก็ใจร้อนจังเลยกูจะอ้อกูตาย ตายตายตายแล้วมึงตาย ขอสักทีได้ไหมเฮอร์แมนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรอย่างงี้ไม่ชอบอ้าวกระซีนมาถีบเขาทีนะ โอ้โห ดึงขาหน่อยนะ
Give up now and we can protect you.
ยอมแพ้มาปกป้องอะไรนะไม่มีทางมึงไม่ได้เห็นสิ่งที่กูเห็นหรอกนะเห็นอะไรมาวะ ไม่เห็นอะไรมากันแน่วะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเกสารชั่ว อ๋อ Fun of the Beach เหรอ
Okay, last chance to give up.
แหมอย่าเรียกผมอย่างนั้นสิเขินเลยเนี่ยดึงแม่งอ้อย ดึงไม่ได้เหรอโอ้โหแม่งยิงไม่พักเลยยอดเยี่ยง นี่ก็ยิงจังเลยนี่ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
I was kidding before.
อ๋อรู้แล้วทำ อะไรเก็ตแล้ว
Now is your last, last chance.
หลบไปได้ก่อนนะโอ้ยไม่มีเลือดแล้วเว้ย หยุดจริง หยุดจริงไอ้เฮอร์แม็กบอกให้หยุดหล่นมาเออ ระวังหัวนะ ครับโทษทีนะเฮอร์แมน
Sorry, Herman.
ไม่โดนด้วยอ้าวโดนทับโดนอยู่ดี เรียบร้อย
Brought this on yourself.
ทำตัวเองนะน่า
Literally.
ตามมันเลย <laughs> Achievement Unlock ด้วยนะ Defeat Shocker จัดการได้บน Shocker ละเขาดูกลัวสิ้นหวังสุดไปเลยอะ
He was scared and desperate. These demons are everywhere all of a sudden.
พวก demon แม่งเต็มไปหมดเลยต้องมีเรื่องอะไรกับ demon แน่เลยอะ เสร็จแล้วในที่สุด ไม่มีผมพูดอะไรอีกมาจะได้ปิดคลิปไม่มีจะปิด เยอะโอเคยูริ
Okay, Yuri. Shocker's all yours now.
ช็อกเกอร์เป็นของเนิร์แล้วนะ
We have a special cell waiting for him at the raft.
ทำดี มากมีโอกาสพิเศษรอเขาอยู่เลยที่ The Raft ที่
We'll make sure he stays behind bars this time.
ตอนนี้ก็คงหนีไปไม่ ได้
Also, I'm pretty sure he was working for the Demon Gang.
กว่างั้นเราเขาจะทำงานในแก๊ง demon ด้วย
Demon Gang?
Demon Gang เหรอ
Sounds like a Daily Bugle headline.
ฟังหนึ่งเหมือนกันพวกข่าวของ Daily Bugle เลยนะ
Hey,
เฮ้ย
the Bugle is a perfectly fine news organization.
Daily Bugle แต่ว่าอ้าวที่ดีนะ
Not sure I'd call it
ไม่แน่ใจจะเรียกว่าข่าวได้ไหมอ้าวหมายว่า ไง
Well, I've heard they have some really good reporters.
เคยได้ยิน ว่าเขามีนักข่าวเจ๋งๆอยู่บ้างไหม
Anyway,
แต่ไงก็ เถอะ
have you had any more reports on demon, uh,
คุณพ่อจะมีเคยกับ demon ไหมเออแบบ ว่าไอ้พวกใส่หน้ากากอะ
guys with masks?
Let me get back to you.
ถ้าได้คำตอบเดี๋ยว ค่อยติดต่อนะยังไงก็เถอะ
By the way, how much of a mess did you make inside that bank?
ธนาคารนั่นอะทำ ดีแค่ไหนวะ
You probably don't want to know.
เออไม่อยากรู้หรอกนะ
Shouldn't have asked.
<laughs> ไม่น่าถามเลยเอาจริงนะ <laughs>
Fight with Shocker took a while.
ซึ่งกับช็อกเกอร์ไม่จบ
Time to catch up on what I've been missing out in the city.
จบไม่นานก็ต้อง ไปตามหาสิ่งที่แบบทำพลาดไปในวันนี้แล้วล่ะ แต่ว่า ถ่ายรูปแป๊บพลับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้ที่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะผมเจ็บคอละแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้เนี่ยไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
I'm the bad guy.
Duh.